เกิดเป็นไทยชายหญิงไม่นิ่งขลาด แสนสมัครรักชาติศาสนากตัญญูสู้ตายถวายชีวาต่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสิ้นทุกคน ยามสบายปล่อยชายเป็นนายทหาร คั้นเกิดการศึกเสือเมื่อขัดสน พวกผู้หญิงมิใช่นิ่งทิ้งอับจน เคยออกขวนขวายช่วยม้วยไม่กลัว เปลก็ไกวดาบก็แกว่งแข็งหรือไม่ ไม่อวดหยิ่งหญิงไทยมิใช่ชั่ว ไหนไถถากตรากตรำไหนทำครัว มิใช่รู้แต่จะยั่วผัวเมื่อไร แรงเหมือนมด อดเหมือนกากล้าเหมือนหญิง นั่นจะจริงเหมือนว่าหรือหาไม่ เมืองถลางปางจะวอดรอดเพราะใคร ผู้หญิงไทยไล่ฆ่าพม่าแท้ ครั้นเมื่อจอมร้างบ้านเคียงถึงแก่กรรมลง พระถลางอาจ บุตรชายและน้องชายท่านผู้หญิงจันได้ครองเมืองถลาง ครองได้ไม่นานก็ถูกผู้ร้ายยิงตาย หลังสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีปราบก๊กพญานครได้ประมาณเจ็ดปี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยาสุรินทราชาพิมลขันธ์เป็นเจ้าเมืองถลาง ท่านผู้หญิงจันเป็นแม่เมืองปกครองเมืองถลางด้วยความสงบสุขสืบมา ครั้นเมื่อพระยาสุรินทราชาพิมลขันธ์เจ้าเมืองถลางถึงแก่อนิจกรรม กองทหารจากเมืองหลวงที่ยึดค่ายปากพระ ได้เข้าเกาะตัวจับกลุ่มท่านผู้หญิงจันเป็นเชลยศึกไปที่ค่ายปากพระ ในข้อกล่าวหาอ้างว่าสามีเป็นหนี้แผ่นดิน ส่วนแผ่นดินพม่ามีพระเจ้าประดุงครองราชสมบัติใต้ฟ้าแผ่นดินอังวะ ลุได้พศสองพันสามร้อยยี่สิบแปด พม่าได้เตรียมกองทัพใหญ่ ด้วยพระประสงค์ที่อยากจะขยายอาณาเขต ด้วยกองทัพที่ยิ่งใหญ่ แกร่งกล้า ในการรบสามารถปราบรามัน รวบรวมไพร่พลไพร่ฟ้าได้ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน จัดเป็นทัพใหญ่หมายโจมตีสยามประเทศ เป็นที่รู้จักกันดี ในนามสงครามเก้าทัพ พม่ายกทัพเข้าบุกตีค่ายปากพระ ซึ่งทหารของรัชกาลที่หนึ่ง เป็นผู้บังคับการค่าย พระยาพิพิธโพไข่ หนีไปเมืองพังงา ท่านผู้หญิงจันในขณะนั้นยังถือว่าเป็นเชลยศึก ได้หนีข้ามช่องปากพระ เข้ามายังเมืองถลาง ผ่านบ้านไม้ขาว บ้านสาคู และบ้านเขียด อันเป็นที่ตั้งของเมืองถลาง แม่ทัพใหญ่ยี่หุ่น คุมกำลัง สามพัน คน เข้าตีหัวเมืองทางชายฝั่งทะเลตะวันตก ตั้งแต่เมืองกระ ตะกั่วป่า ตะกั่วทุ่ง ค่ายปากพระ โดยมีเป้าหมายสุดท้ายที่เมืองถลางขุมคลังของเมืองสยาม ข่าวทัพเรือพม่าบุกโจมตี ประกอบกับเจ้าเมืองถลางเสียชีวิต เป็นข่าวร้ายที่ทำร้ายจิตใจชาวเมืองถลาง ให้อยู่ในความหวาดกลัว ไม่มีที่พึ่งหมดหวัง แต่พลังใจ ทั้งหมดทั้งมวลกลับตั้งมั่น ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ของท่านผู้หญิงจันทร์ และคุณมุกน้องสาว โดยได้นำกำลังจากบ้านสาคู บ้านในยาง บ้านดอน บ้านไม้ขาว บ้านขแหนม บ้านลิพร บ้านเหลียง มาเตรียมการรบณข้างวัดพระนางสร้าง ฝ่ายพม่ายกทัพเข้ามาเร่งก่อสร้างค่ายบริเวณทุ่งนา โคกชนะพม่า เพื่อเตรียมโจมตีเมืองถลาง ส่วนท่านผู้หญิงจันทร์ คุณมุก และคณะกรมการเมือง วางแผนตั้งค่ายประชิดค่ายข้าศึกเตรียมปืนใหญ่ตรึงไว้ดึงเวลา ได้หลายวันเป็นผลให้เสบียงอาหารของพม่าลดน้อยลง และการวางแผนให้กลุ่มผู้หญิงแต่งตัวคล้ายทหารไทย เอาไม้ทองหลางเคลือบดีบุกมาถือแทนอาวุธ ทำทียกขบวนเข้าเมืองถลาง ในช่วงดึกล่อลวงพม่า ว่าเมืองถลางมีกำลังมาเสริมทุกคืนทำให้พม่าคาดการกองกำลังเมืองถลางผิดพลาดการศึกครั้งนี้กินเวลายาวนานถึงหนึ่งเดือนเศษ กำลังพม่าทั้งอ่อนล้าและขาดเสบียง เมื่อพม่าตั้งพลเข้าโจมตี ก็ถูกฝ่ายเมืองถลางระดมยิงปืนเล็กปืนใหญ่ นำเอาดินประสิวไปโรยในกองทัพพม่า ยิงคบเพลิงเข้าไปผสมตามยุทธวิธีพระพิรุณสังหาร ครั้นเมื่อชาวเมืองถลาง ยิงปืนใหญ่แม่นางกลางเมือง ถูกต้นทองหลางหน้าค่ายพม่าหักลง กองทัพพม่า ระส่ำระสายเสียขวัญและแตกทัพไปเมื่อวันจันทร์เดือนสี่ แรมสิบสี่ค่ำ ปีมะเส็งจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เป็นวันถลางชนะศึก เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม บำเหน็จผู้ทำคุณแก่แผ่นดิน ให้ท่านผู้หญิงจันทร์ เป็นท้าวเทพกษัตรี และคุณมุกน้องสาว เป็นท้าวศรีสุนทร ดำรงยศ อันมีศักดิ์แก่ฐานานุรูป เป็นศรีแก่เมืองถลางและวงตระกูลสืบไป